สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มีแบตลิเธียม 12 โวลต์ 200 แอมป์เต็มนะครับตัวนี้นะครับผมนะใช้ในระบบงานเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมนะใช้ในระบบงานเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับผมนะลูกนี้ของใหม่อยู่ประมาณ 13,000-14,000 บาทนะครับ 13,000 ถึง 14,000 บาท ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับอายุใช้งานคือถ้าใช้งานจริงๆก็ประมาณสักออกงานได้2งานนี่แหละนะครับผมนะ แต่อายุแบตที่ตั้งแต่ประกอบมาเนี่ยอยู่ที่3เดือนนะครับตั้งแต่ประกอบแบตมาเนี่ยอายุอยู่ที่3เดือน นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะไม่ใช่ capacitor นะลูกค้านี่ ตัวนี้ต้องได้พันสายไว้ในขั้วบวกไม่งั้นโดนกันเนี่ยไหม้นะครับ200 แอมป์เนี่ยแรงมากเลยนะครับไฟ DC นะครับนะเซลล์จะมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 ก้อนนะฮะ8ก้อนต่ออนุกรมกฐานกันอะไรก็ไม่รู้แหละเขาหุ้มมานะครับเป็นของช่างชาญ101นะครับช่างชาญไฟ DC 101นะครับ 13,500เนี่ยของใหม่นะครับวันนี้ขายอยู่ที่นะครับ วันนี้ขายอยู่ที่ 7,500 บาท นะครับใครอยากได้ไปลองนะครับน้ำหนักเบาแต่ก็หนักอยู่นะครับ20โลได้นะครับ น้ำหนักเบาแต่ก็หนักอยู่นะครับ20โลได้ 7,500 บาทครับ 7,500 บาทหรือใครจะเอาไปใช้ ในงานเครื่องเสียงรถยนต์ในงานแห่โฆษณาตัวนี้ไปใช้ได้ หลายคนจะถามว่าไดเดิมใช้งานได้ไหมไดเดิมใช้งานได้ครับต่อแบตเตอรี่ต่อสายมาจากไดแบตเตอรี่ของท่านที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์เดิมนะครับแล้วก็มาต่อเข้าบวกเข้าบวกลบเข้าลบแล้วก็ต่อจากตรงนี้เข้า power amp ได้ เลยนะครับนะต่อจากพอนี้เข้า power amp ได้เลยนะครับ หรือนะครับจะชาร์จไฟแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยบวกลบ12โวลต์200แอมป์ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบาขนาดก็ถือว่าเล็กแต่ว่ามันก็ไม่เล็กหรอกเดี๋ยววัดขนาดให้ดู นะครับนะเอาไปใช้งานเครื่องเสียงโหแรงนะตัวนี้นะ สูงอยู่ที่25 26 เซนนะสูงความสูง25 26 เซนนะครับนี่ กว้างครับผม กว้างอยู่ที่34เซนนะกว้างอยู่ที่34เซน มาดูความหนากันนี่12เซนครับผม โอ้ใหญ่นะลูกใหญ่นะครับนี่ เอาไปใช้งานนี่ถ้าเอาไปใช้กับอินเวอร์เตอร์หรือเอาไปใช้งานทั่วไปโหใช้ได้นานครับลูกนี้นะ 7,500 บาทนะครับของช่างชาญไฟ DC 101นะตอนนี้แกก็ทำรถตัดหญ้าขายมั้ง นะครับนี่โหลูกใหญ่มาก มันจะแบ่งเป็นก้อนนะฮะมันจะเป็นก้อน เพราะถ้าลิเธียมถ้าใครที่เล่นลิเธียมก็จะเข้าใจว่าเขาจะมาประกอบกันนะครับแต่ละก้อนเนี่ย ก้อนยาวลงมาก้อนยาวลงมา1 2 3 4 5 6 7 8โห8ก้อนเลยทีเดียวนะครับเอาไปใช้กับงานเครื่องเสียงได้เลยนะครับ 7,500 บาท นะครับ 7,500 บาท แบตลิเธียมก้อนนี้นะครับผมนะ โอ้โห มันลูกใหญ่จริง ๆ เลยนะครับ ถ้าเทียบกับแบตน้ำแบตลิเธียมจะดีกว่าในรูปแบบของแบตมันเล็กกว่านะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่น แล้วก็ชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จเร็วเต็มเร็วนะครับ จ่ายกระแสได้ดีนะครับนะ จ่ายกระแสได้ดีนะครับนะโอเคนะครับ ต่อใช้งานก็ง่ายๆครับ ลบเข้าลบ บวกเข้าบวก แต่ว่าอย่าให้สายมันชนกันนะนี่ช็อต <laughs> นะครับ ดูสายครับ ดูสายเข้าแบตโหใหญ่มาก สายเบอร์ 10แล้วครับ ดูนิ้วมือผมนะฮะ ดูนิ้วมือผมกับสายไฟโหมันใหญ่มากจริงๆนะนี่ นะครับนะ7,500 บาทครับสำหรับแบตเตอรี่ ลิเธียมตัวนี้นะครับ อายุ 3 เดือน แต่ใช้งานจริง ๆ ประมาณงาน 2 งานนี่แหละนะครับ เลิกเล่นครับก็เลยขายนะครับเผื่อเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจรีบเลย รีบจองรีบโทรมาเร็วไวเลยนะครับผมนะ ราคานี้หายากนะครับ ราคานี้หายากนะ หรือสายแคมปิ้งสายอะไรก็เอาไปใช้งานได้เลยนะนี่ อันนี้เป็นงานฝากขายนะครับ ลูกค้าแต่แบตใช้งานได้แน่นอน 100%นะครับผมนะ เพราะว่ารู้จักกับเขานะครับ คนที่ฝากขายนะครับ แต่แบตใช้งานได้ 100%นะครับ ไปใช้งานได้ 100%นะครับ12 โวลต์ 200 แอมป์นะฮะ 12 โวลต์ 200 แอมป์โอ้โห แรงจริง ๆ นะครับนี่ ใช้กับไดเดิมก็ได้นะครับ ต่อแบตอย่างที่ผมบ้านแหละ ต่อแบตบวกมาเข้าบวกลบมาเข้าลบ แล้วก็จ้ำตรงนี้มาเข้า power amp DC ที่เป็น power amp 12 โวลต์เราได้เลยโหแรงสะใจเหลือๆครับตัวนี้นะ เอาไปใช้งานได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับผมนะ โอ้โห เอาไว้ในรถได้ครับนี่ มันเล็ก แต่ถ้าถือว่าใหญ่ไหมสำหรับลิเธียมผมว่าใหญ่นะเนี่ย <laughs> มันใหญ่มากเลยนะครับผมนะ น้ำหนักก็ประมาณ 20 โลได้นะฮะนี่ 7,500 บาทครับ รวมส่งคุ้มราคานี้คุ้มแน่นอน นะครับ คุ้มบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนของช่างชาญไฟ DC นะครับผมนะ จังหวัดร้อยเอ็ดโอ้โหสุดยอดเลย